สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งนะครับสำหรับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ประจำวันนี้กันนะครับสำหรับในภาพรวมนะครับของประเทศไทยเนี่ยสถานการณ์ฝุ่นละอองเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะครับทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยนะครับมาดูกันที่พื้นที่แรกนะครับพื้นที่ภาคอีสานนะครับสำหรับพื้นที่ภาคอีสานในวันนี้นะครับภาพรวมเนี่ยดีกว่าเมื่อวานนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับภาพรวมเนี่ยกลับมาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในหลาย ๆ จังหวัดแล้วนะครับมีเพียงแค่ประมาณ 2-3 จังหวัดนะครับตอนนี้ที่สถานการณ์เนี่ยเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับมาดูกันอีกหนึ่งพื้นที่นะครับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับ 17 จังหวัดภาคเหนือวันนี้นะครับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ากลับเข้ามาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในหลาย ๆ จังหวัดแล้วเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้มีเพียงแค่ 2 จังหวัดนะครับที่อาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าค่ารายชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับก็คือที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ที่จังหวัดน่านครับที่ 2 จังหวัดนี้ที่อาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็สำหรับพื้นที่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคตะวันตกรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็พื้นที่ภาคใต้นะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยครับ สำหรับข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้าวันนี้นะครับวันนี้ประเทศไทยเราพบเจอจุดความร้อนเนี่ยประมาณ 370 จุดนะครับลดลงกว่าเมื่อวานนะครับแล้วก็พื้นที่ที่พบเจอส่วนใหญ่นะครับก็ยังคงพบเจอในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็สัดส่วนที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือพบมาจากสัดส่วนจากพื้นที่ป่าเป็นหลักเช่นเคยครับ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็คือดีอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าสำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับอาจจะขยับสูงขึ้นเล็กน้อย 2-3 วันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะดีนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่อาจจะยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังนะครับก็คือพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับที่ ช่วงประมาณวันนี้พรุ่งนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยอาจจะมีการขยับสูงขึ้นนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็ จนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยสถานการณ์ก็ยังมีแนวโน้มที่จะอาจจะขยับสูงขึ้นในบางจังหวัดนะครับสำหรับภาคเหนือเนี่ยก็อาจจะยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่นะครับผม แล้วก็สำหรับทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงนี้นะครับก็สามารถติดตามตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air4Thai นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ